สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหาได้ นำพระปิดตาหนึ่งในพระปิดตาเบญจภาคีของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือ เมืองแปดริ้วนะครับ ซึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านได้กล่าวไว้ว่านี่หลวงปู่จีนนี่ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน ของหลวงปู่ไขวัดเชิงเลนด้วยนะครับเพื่อนๆพุทธคุณนี่เด่นทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ ดังนั้น ลักษณะมวลสารของ อาจารย์ทั้งสามท่านจึงจะมาลักษณะในรูปแบบที่ ใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆ โดยมีพระปิดตาของ หลวงปู่จีนนี้เป็นแบบอย่างนะครับ องค์ที่พ่อใหญ่มหาถืออยู่นี้เป็น พระปิดตา แข้งหมอนใหญ่นะครับ เรียกว่าพิมพ์แข้งหมอนใหญ่มีตั้ง หลังเรียบหลังนูนหลังยันนะครับแต่ของพ่อใหญ่มหานี้หลังหลังนูนนะครับเรียกว่าหลังเบี้ยนะครับเพื่อนๆ เรา วันนี้พ่อใหญ่มหาก็จะนำเข้าสู่กล้องขยายกำลังสูงให้เราเห็น เห็นเนื้อมวลสารกันเลยทีเดียว ว่ากันว่านะครับเพื่อนๆว่านที่เป็นว่านมงคลร้อยแปดนะครับเครือไก่กุ๊กหรือเครือกุ๊กไก่เนี่ยครับเพื่อนๆกาฝาก รากรักรากยมรากยอรากขนุน พืชไม้มงคลเนี่ย หลวงปู่จีนท่านก็นำมา นำมาผสมลงเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆเราดู เราดูแล้วเนี่ย เป็นลักษณะต้นตำรับของพระปิดตา นะครับ เพราะว่าเป็นรอยนิ้วมือที่หลวงปู่ท่านกดเองนะครับเพื่อนๆนี่หลังเบี้ยนะครับ หลังนูนนะครับเนี่ยหลังนูนคล้ายกับหลังเบี้ยนะครับนี่ เราเห็นรอยนิ้วมือนะครับรอยนิ้วมือของหลวงปู่ท่านกดนะครับแล้วก็จะมีคาบ เรียกว่าคาบไขพระกุพระเก่าติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องขยายกำลังสูงไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆนี่ หนึ่งในพระปิดตา เป็นจภาคีนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าใครมีเนี่ยสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อใหญ่มหาก็จะเอาเข้าเครื่องขยายกำลังสูงให้เราดูไปพร้อมกันนะครับ เราจะได้ชมแล้วเวลาเพื่อนๆไปเจอ ไปเห็นนะครับก็จะได้ รู้ว่าเรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ เก็บสะสมพระที่ เราเห็นเราเจอ เราก็จะได้สบายใจนะครับเพื่อนๆอย่างองค์นี้ เรามาดูว่า พระ เก่านะครับพระเก่าที่ผ่านการ เวลามาเป็นร้อยๆปีเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่มีกล้องขยายกำลังสูงเนี่ยเราเราไม่รู้นะครับเพื่อนๆ แล้วไอ้คนที่เข้ามาป่วนพ่อใหญ่มหาเนี่ยเขาก็บอกว่า กล้องขยายกำลังสูง ที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ย เนี่ยไม่ดีสู้ สิบเอ็กซ์ ไม่ได้มันหลอกตาว่าอย่างนั้นนะครับ ทำให้เห็นทุกอย่างแล้วมันเหมือนกับว่ามันมันหลอกตานะครับ ดูเขาพูดนะครับพูดเหมือนกับ คนอิจฉาชาวบ้านนะครับ คนขาดความอบอุ่นคนอิจฉาที่เขามีนะครับ ยุคนี้นะครับมันจะใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ไม่ได้แล้วครับ ใช้ได้ ติดตัวเราเวลาเราไปเจอเราจะได้ดูได้สัมผัสเป็นเบื้องต้นนะครับ เราดูได้นะครับเป็นเบื้องต้นแต่ถ้า ดูระดับ ที่จะเช่าหากันราคาเป็นร้อยเป็น ร้อยล้านพันล้านที่เขาพูดกันนะครับมันก็จะต้องดูเนื้อหาด้านในอย่างนี้แหละครับ ถูกต้องไหมครับเพื่อนๆ ก็ต้องเจาะเนื้อหามวลสารพิสูจน์สแกนค่ากันเลยทีเดียว แล้วท่านบอกว่า กล้องขยายกำลังสูงเนี่ยมันหลอกตาไม่มีประโยชน์ ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ ก็พอนี่เห็นไหมครับ คือพ่อใหญ่มหาบอกแล้วว่าการพูดของคนเนี่ยการคอมเมนต์อะไรเนี่ยมันมันสื่อถึงจิตภาวะองค์ความรู้ที่เรามีนะครับ อย่างเพื่อนคนเนี้ย เข้ามาป่วนพ่อใหญ่มหาทุกคลิปเลยนะครับเขาก็พูดอย่างนี้นะครับ พ่อใหญ่มหาก็เข้าไปตอบเข้าไปบอกด้วยเหตุผลเขาก็ไม่เห็นพูดอะไรนะครับ ลงคลิปไหนเขาก็เข้ามาป่วนอย่างนั้นนะครับเข้าใจนะครับจิตบกพร่องนะครับ มีสมาธิ จิตบกพร่องทางปัญญาคนพวกนี้นะครับขาดความอบอุ่น การที่เรามีกล้อง พัน เอ็กซ์ สามพัน เอ็กซ์ หกพัน เอ็กซ์ เนี่ย ก็ให้เราได้ดูเนื้อหาไงครับ เราจะเช่าหาพระเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ยมันก็ต้อง ดูเนื้อหามวลสารพิสูจน์กันนะครับ เนื้อ มวลสารความเก่า พิมพ์ทรงเอาไว้ทีหลังนะครับเป็นปลายแถวพิมพ์ทรงเนี่ย นะครับครูบาอาจารย์หลายท่านที่ท่าน ให้การอบรมพระสมเด็จท่านก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าหนึ่งมวลสารสองเนื้อหา สามความเก่าความเป็นธรรมชาติ สี่เนี่ยมาสุดท้ายเลยคือพิมพ์ทรงเห็นไหมครับเพื่อนๆคือมันไปหมักมันไปทอดมันไปแช่มันไปเวฟมาได้ แต่มันมันไม่สามารถ โกหกความเก่าที่เป็นธรรมชาติได้ คนทำให้เก่ากับเก่าโดยธรรมชาติทำไมเราจะดูไม่ออก มีตัวท่านเองนะครับตัวท่านเองคนเดียวนะครับที่ดูไม่ออกนะครับ เพราะท่านเป็นคนที่ด้อย ด้อยสติปัญญา ด้อยค่าเพื่อนฝ่ายตรงข้ามไปหมดนะครับ พ่อใหญ่มหาไม่ต้องเอ่ยชื่อนะครับ ท่านคงรู้ว่าถ้าท่านดูคลิปนี้ท่านก็รู้ว่าหมายถึงใครนะครับ อย่างองค์นี้เป็นของหลวงปู่จีน วัดท่าลาดเหนือ หนึ่งในพระเบญจภาคีพระปิดตาที่ราคาเช่าหานี่แพงสุด แล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันอาจารย์ของหลวงปู่ไขวัดเชิงเลนด้วยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เพื่อนๆดูสิครับ เราดูเราดูคาบไข่นะครับเพื่อนๆดูดูคาบไข่ ดูคาบไข่พระพระเก่านะครับ ดูคาบไข่พระเก่าสิครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นเป็นแบบ เป็นรอยยุบรอยแยกรอยแตกเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เหมือนกับว่าเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ลักษณะอย่างเงี้ย ดูสิครับเพื่อนๆดูเนื้อหาด้านในด้าน เห็นไหมครับคาบไขพระกุพระเก่าเห็นไหมครับ อย่างเงี้ยปลอมจะให้เลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมครับเป็นดอกขึ้นมาเลยนะครับนี่ ขาวนวลเลยครับนี่เห็นไหมครับนี่ ดูแล้วคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นพระปิดตาของหลวงปู่จีนนะครับ พิมพ์แข้งหมอนใหญ่นะครับเพื่อนๆเนี่ยพิมพ์แข้งหมอนใหญ่ดูมวลสารนะครับ ว่านผงร้อยแปดพุทธคุณร้อยแปดดังได้กล่าวมานี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา มาดู ขยายกำลังใกล้อีกนะครับเรามาดูด้านหลังกันครับหลังหลังเบี้ยนะครับหลังนูนที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าหลังเบี้ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ ดูสิครับ ความเก่า เป็นลักษณะเนื้อผงคุกลักไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ย บางท่านครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเป็นลักน้ำเกี้ยงนะครับแต่พ่อใหญ่มหาว่าน่าจะเป็น คล้ายกับยางไม้นะครับยางโมกยางจิกยางลังยางนายางเอี้ยงในสมัยก่อนนะครับที่คนโบราณเขานิยมนำมานะครับ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย เป็นเป็นลักษณะ มันดูได้เป็นร้อยปีนะครับ ลักร้อยปีเพื่อนๆดูสิครับรอยนิ้วมือของหลวงปู่เห็นไหมครับเนี่ย ชัดเจนไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย สวยงามนะครับรอยนิ้วมืออย่างเงี้ย คือถ้าเราส่องในกล้อง สิบเอ็กซ์ ธรรมดามันก็เห็นเห็นแบบ เพื่อนๆก็ไม่รู้ด้วยนะครับแต่พ่อใหญ่มหานำลงกล้องอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็น แล้ว คนสติปัญญาบกพร่องท่านนั้นก็มาบอกว่าเออ กล้อง ขยายกำลังสูงกล้อง พัน เอ็กซ์ สามพัน เอ็กซ์ ที่เขามีอยู่นี่มัน มันมันหลอกตา มันสู้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ไม่ได้ท่านว่าอย่างนั้นนะครับก็ท่านไม่มีเหมือนเขานี่ครับ ท่านอย่าอิจฉาเขาสิครับ เนี่ยเขามีเขาก็นำมาให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆก็ดูนะครับจริงแท้ประการใดเพื่อนๆก็ตัดสินเองนะครับ นะครับเราเราไปด้อยค่าฝ่ายตรงข้ามเหมือนให้เราดูดีแต่มันบ่งบอกถึงสติปัญญาของเรานะครับเพื่อนๆบุคคลนี้นะครับพ่อใหญ่มหาลงทีไรก็เข้ามากวนทุกคลิปนะครับแปลกนะครับบุคคลเช่นนี้ เพื่อนๆดูสิครับเนี่ย ดูดูหลุมเล็กหลุมน้อยผุดขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นคราบไข่เลยนะครับ เรามาดูอีก เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ขอบข้างท่านนะ ยุบย่นย่อแยกแตกเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูสิครับอลังการเลยนะครับอย่างเงี้ย พระปิดตาของหลวงปู่จีนนะครับเพื่อนๆเนี่ย ในราคาเช่าหาที่แพงเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ หนึ่งในพระ ปิดตาเบญจภาคีนะครับเพื่อนๆ หนึ่งในเบญจภาคีพระปิดตานะครับหลวงปู่จีนเนี่ย ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่แก้ววัดเครือวันหลวงปู่ไขวัดเชิงเลนด้วยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่ดูขอบนะครับ ขอบด้านบนนะครับ นี่เขาเป็นอย่างนี้พระเก่าเป็นร้อยปีเขาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูสิครับ ลักดำลักน้ำเกี้ยงก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ สวยงามนะครับอย่างเงี้ย ดูสิครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นยังไงนะครับเพื่อนๆเหมือนกับว่าท่านพองตัวแล้วมาแตกออกเนี่ยครับพองตัวขึ้นมาดันขึ้นมาแล้วมาแตกออกนี่นะครับเพื่อนๆเนี่ย จากด้านในเป็นอย่างนี้ทั่วองค์พระนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย อย่างนี้ทั่วองค์พระเลยนะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆสิครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาดูขยายขยายแบบใกล้สุดนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ การขยายกำลังสูงให้ดูอย่างนี้มันก็ย่อมดีกว่า สิบ เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆจะได้สบายตาสบายใจเวลาเรา เช่าหากันถูกต้องไหมครับเพื่อนๆแล้วบุรุษคนนี้ก็เข้ามาป่วนอีกนะครับ ว่า ขยายกำลังสูงเนี่ยมันมันหลอกตาแบบนั้นแบบนี้สู้ สิบ เอ็กซ์ ไม่ได้อืม ก็ก็เรื่องของท่านนะครับเออท่านจะใช้ไปก็เรื่องของท่านนะครับท่านไม่จำเป็นต้องไปด้อยค่าเพื่อนที่เขามีกล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับ เขาเอามาเพื่อให้ดู ท่านก็เข้าดูเข้ารับชมนะครับแค่นั้นเองนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจอยู่ที่องค์ความรู้ของเรานะครับ เพื่อนๆดูหน้านะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูเนื้อสิครับเนี่ย สุดยอดไหมครับเนี่ย ดูเนื้อสิครับเนี่ยคุณพระคุณเจ้าเลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆ พระปิดตาของหลวงปู่ไข่นะครับเนี่ยเราเห็นเป็นคราบนะคราบไข่ ไข่เหลืองนวลเทาที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเห็นไหมครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ดูสะดือนี่มนเลยนะครับพิมพ์แข้งมอนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ อย่างนี้จะปลอมยังไงนะครับเพื่อนๆเนี่ยจะปลอมจะเจ๊จะเลียนแบบยังไงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สวยเลยทีเดียวนะครับ อย่างเงี้ยต้องเกิดขึ้นแบบธรรมชาตินะครับเนี่ยเหมือนเขาเกิดขึ้นมาแล้วเขาแตกออกเป็นดอกเลยนะครับ แตกออกมาเป็นดอกเลยอย่างเงี้ย แล้วก็มวลสารก็ ก็มี ว่านพุทธคุณร้อยแปดดังได้กล่าวมาข้างต้นนะครับเพื่อนๆแบบนั้นนะครับ เราดูนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยที่จะเจอได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับนี่ ดูความงามของท่านนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีโอกาสจริงๆเราก็ไม่เห็นนะครับ โอกาสเราเห็นโอกาสเรามีเราก็ดูนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเพื่อนๆ อย่างกัลยาณมิตรนะครับถ้อยทีถ้อยอาศัยกันในการดูในการชมนะครับ ท่านบอกว่า ซื้อสิบบาทขายสิบบาทก็ไม่ก็ไม่ซื้อท่านว่าอย่างนั้นนะครับบุคคลเนี้ย เพื่อนๆฟังดูสิครับคำพูดของเขา ขายสิบบาท ก็ไม่ซื้อนะครับคือผมไม่ขายนะครับ ผมมีเงินล้านนะครับ ไม่ไม่ต้องมาด้อยค่าฝ่ายตรงข้ามนะครับ คนที่พูดนะท่านนะ เป็นผู้บกพร่องทางสติปัญญา ขาดความอบอุ่นนะครับ พระที่เขาลงเพื่อนๆก็แยกแยะวิเคราะห์ดูสิครับ แล้วท่านก็มาพูดว่า มีอยู่ คลิปหนึ่งท่านบอกว่าขายสิบบาทก็ไม่ซื้อคือผมไม่ขายนะครับ ท่านที่พูดนะครับ เงินเนี่ยผมมีนะครับท่านนะไม่มีไม่มีเงินผมรู้นะครับ เงินนะมีเป็นล้านนะครับผม ส่วนท่านนะไม่มีเงินแล้วท่านอย่ามาคุย ท่านอย่าไปพูดด้อยค่า ให้ตัวเองดูดีนะครับ ขาดความอบอุ่นไม่มีสติปัญญาไม่ได้มีการศึกษาเหมือน เพื่อนๆที่เขาเข้ามารับชมท่านก็แยกแยะสิครับ แยกแยะชมยังไงเป็น ยังไงไม่เป็นอันไหนดีอันไหนไม่ดีท่านก็ดูสิครับ เราเอามาชมเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก็บอกอยู่แล้วนี่ครับ ก็บอกท่านท่านไม่เข้าใจเลยครับ อืม ชื่อท่านก็ออกเพาะนะครับ ชื่อท่านก็ออกเป็นมงคลนะครับ แต่ว่าการแสดงของท่านนี่ไม่เป็นมงคลนะครับ การแสดงของท่านนี่เป็นพรานไม่ได้เป็นบัณฑิตไม่ได้เป็นเมธี เพื่อนๆดูนะครับ ดูรอยนิ้วมือของหลวงปู่เห็นไหมครับ ดูดูดูการแตกของท่านเป็นไงครับเพื่อนๆอย่างเงี้ย ดูลักดำดู ลักน้ำเกี้ยงด้วยออก ขาวอมเหลืองอมแดงเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ สวยไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ อันนี้พระปิดตาของหลวงปู่จีนนะครับวัดท่าลาดเหนือนะครับหนึ่งในพระเป็นจภาคีแห่งพระปิดตานะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับหายากนะครับไม่ค่อยมีนะครับ ก็พระปิดตาเป็นจภาคีนี่หลวงปู่หลวงปู่ยิ้มหลวงปู่ไข่หลวงปู่แก้วหลวงปู่จีน แล้วก็หลวงปู่เอี่ยมนี่ เป็นพระที่เลียนแบบ ในตลาดเยอะมากนะครับเพื่อนๆเพราะมีแต่คนต้องการนะครับ ดูสิครับ ดูด้านหลังสิครับเพื่อนๆเนี่ย ดูหลังท่านสิครับเป็นไงครับอย่างเงี้ย นี่คือร้อยปีนะครับเพื่อนๆเราต้องดูอย่างเงี้ย ถ้าไอ้นายคนนี้ ดูก็จะเข้ามาป่วนอีกแล้วครับไม่รู้ว่าเขาเขาคิดยังไงกับพ่อใหญ่มหานะครับ เขาอิจฉาอะไรก็ไม่รู้นะครับเข้ามาป่วนทุกคลิปนะครับพ่อใหญ่มหาก็ได้แต่เมตตาเขานะครับแผ่เมตตาให้เขานะครับมาขอส่วนบุญเปรตมาขอส่วนบุญก็อย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ เพื่อนๆถ้าอ่านเจอคอมเมนต์เขาแล้วก็อย่าไปคิดมากพวกนี้เปรตมาขอส่วนบุญ อย่างนี้ไม่มีทางเจริญนะครับ เราต้องพูดคุยกันอย่างกัลยาณมิตรเหตุผล ถามมาต่อไป พอใจก็ตอบกลับมาอ่านมาชี้แจงมานะครับอย่างนี้สิครับต้องเรียกว่าการศึกษาอย่างกัลยาณมิตรนะครับ วงการพระก็เป็นอย่างนี้แหละครับท่านจึง ไม่เคยเจอแต่สิ่งดีๆเหมือนเพื่อนเขานะครับ จึงจึงเป็นอยู่อย่างที่ตัวท่านเป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ พ่อใหญ่มหานี่ รู้นะครับว่านายคนนี้เขาเป็นอยู่ยังไง ไม่รู้จักแล้วครับแต่ฟังจากการ น้ำใจของเขาแคบนะครับ ฟังเขาพูดฟังเขาแสดงออกก็รู้แล้วนะครับ ไม่ต้องมาซื้อแล้วครับสิบบาทเนี่ยไม่ขายนะครับ มีเป็นล้านนะครับเงิน ตัวที่ท่านพูดนะท่านไม่มี นะครับ ตัวตัวคนพูดนะไม่มี แต่ทำท่าไปอย่างนั้นนะครับแม้กระทั่งสติปัญญายังไม่มีเลย เพื่อนๆดูดูด้านหลังเลยครับเป็นไงครับเนี่ย เนี่ยของแท้ก็เป็นอย่างนี้เป็นไงครับเพื่อนๆอันนี้พระปิดตาของหลวงปู่จีนนะครับ วัดท่าลาดเหนือเมืองแปดริ้วนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับต้องขออนุญาตมาบ่นนิดนึงนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหานี่ก็ คือคือทนไม่ได้นะครับอันนี้จริงเป็นคนมีสันตินะครับเป็นคนมีสันติ บวชร่ำเรียนมาก็นานไม่เคยโกรธใครไม่เคยบ่นใครนะครับ สอนลูกศิษย์ก็ไม่เคยไม่เคยบ่นลูกศิษย์หรอกครับใจดี เพื่อนร่วมงานก็บอกว่าถ้ามหา โกรธใครแล้วคนนั้นต้องไปอาบน้ำนี่เก้าวัดเลยนะครับ <laughs> อาบน้ำเก้าวัดนะครับ แต่บุคคลเนี้ย คือเป็นบุคคลที่แบบแย่มากนะครับ ไม่ไม่เอ่ยชื่อนะครับแต่ชื่อเขาเพาะนะครับ ชื่อเขาเพาะแต่แต่ไม่เอ่ยชื่อนะครับ ถ้าแกมาอ่านแกคงรู้ว่าหมายถึงแกนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวย ใครมีปิดตาของหลวงปู่จีนก็แคล้วคลาดรอดปลอดภัยร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีเงินมีทองมีโอกาส ดูในหนังสือดูใน YouTube ดูในตำรับตำราสมาคมชมรม แล้วเพื่อนๆอยากจะ ครอบครองพระปิดตาของหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือก็ พ่อใหญ่มหาก็แนะนำนะครับอยากจะให้เก็บไว้นะครับถ้าใครมีหรือใครยังมีถ้าอยากได้ก็ก็ลองหาดูนะครับ เมตตามหานิยมแคล้วคลาดรอดปลอดภัย คนเห็นคนรักใครเห็นใครชมนะครับ เรียกว่าเมตตามหานิยมเลยทีเดียวนะครับ ถ้าจะท่องคาถาก็ชนิดที่ว่า ประมาณว่า โอม นะเฮนะหาประสบที่มาสีกาที่นั่ง หญิงเห็นหญิงรักชายเห็นชายทักคนรักทั้งเมือง ค้าขายสามเดือน เลื่อนเป็นเศรษฐี ตะขุกตะขิกหรือถือหรือถือ สัมปติฉามิเลยทีเดียวนะครับเป็นคาถาเมตตามหานิยมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็ขอให้รักษาไว้ให้ดีนะครับ ขอบคุณครับ